สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเล่นตัวน้องหมากันนะครับ ผมก็จะคีบ ตัวน้องหมาตัวนี้นะครับ ให้ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เราพลิกหัวของน้องหมามาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ
อ่า
ก็จะลองเอาขาคีบนะครับ
เออ
เสียบเข้าไปตรงรู
ถ้าเราเล็งแม่นนะ
ที่หมวกนะครับ ของน้องหมานะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ
ไม่แม่นเว้ย หลานในชีวิตติดคอนเทนต์ ต้องสู้รูนี้ให้ได้ เล็งไม่แม่นเลยเนี่ย น่าจะได้
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งหลุด ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ได้ แทงแล้วกดงับดิ
หา กดงับได้อ่ะ
อันนี้มันจะเกี่ยวอยู่ไง
ไม่ตรง ไม่ได้ละเราเล่นปกตินะ อ่า นี่ไงปกติ ปกติ เดี๋ยวสุดท้าย หกเขมรตีลังกา
เฮ้ยยอด